ไปแลกกันต่อ
ทีนี้มาแล่ในเรื่องของกิจกรรมวันทะเลโลกกันมั่งค่ะคุณผู้ชมโดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ซี่ค่ะเขาได้มีการจัดกิจกรรมในวันทะเลโลกนะคะหรือว่า World Ocean Day 2024 นั่นเองค่ะ แรกแต่ว่า
วันเสาร์
วันเสาร์วันที่ 8 ที่ผ่านมานะคะที่ชายทะเลบ้านหาดสมบูรณ์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายมนตราพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก้าวไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมในวันทะเลโลกค่ะโดยมีนายสำนวนทองซี่ในอำเภอท่าชนะและกาผู้แทนหน่วยงานต่างๆค่ะไม่ว่าอีเป็นซ่อนชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีทสปชอบตวังแล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียนวัดขจรบำรุงผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่มารวมกิจกรรมซึ่งงานนี้ก็จัดโดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ซี่ค่ะ
ครับ ครับภายในงานมีกิจกรรมการสร้างการรับรู้นะครับของซ่อนชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กับนักเรียนประชาชนในพื้นที่กิจกรรมเก็บขยะชายทะเลกิจกรรมการคัดแยกขยะที่ถูกต้องการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลูกปูมานะครับการจัดนิทรรศการแล้วก็การอนุรักษ์และการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล
ค่ะ
มีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณสัก200 คนนะครับ
อืม
เป็นกิจกรรมวันดีๆนะครับนะ
ค่ะ
ในวันทะเลโลกนะครับช่วยดูแลทะเลครัวของโลกด้วยนะ